นายนายจากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิมอยากรักไม่เป็นอยากขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์จ๊อกิตทัศน์ประกอบกิจนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีที่จะมาสอนโซโล่เพลงคนสุดท้ายนะครับอของอัสนี วสันต์นะครับสำหรับเพลงนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของสำเนียงซะเยอะนะครับ สำหรับเพลงนี้ผมมี tab แล้วก็ backing track ด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องเข้ากลุ่มสอนกีตาร์ออนไลน์ของอาจารย์จ๊อเท่านั้นนะครับ ขอสงวนสิทธิ์ให้กับสมาชิกเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจสมัครก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับ ผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกจะมีเสียงอุดนะครับ เราต้องอุดสายด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นเสียงอุดสายสี่นะครับ แล้วก็สายสามนะครับ แล้วก็สไลด์ กับ pull off นะครับทีนี้ลูกต่อไปก็จะเป็นดันสาย ต่อนะครับ ตรงนี้จะมีการเล่นเทคนิคเอ่อ hammer on pull off นิดนึงนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูในแท็บประกอบได้เลยนะครับ อ่ะต่อนะครับ ทีนี้จะเป็นลูกเอ่อ pedal point นะครับ เป็นลูกที่ดีดเอ่อสลับแล้วก็อยู่ในจุดจุดเดียวนะครับ ครับตรงนี้เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับท่านที่ดูไม่ทันก็ดูแท็บนะครับสำหรับท่านสมาชิกกันนะฮะแล้วก็สามารถเอา backing track มานั่งฝึกได้นะครับ backing track ของผมเนี่ยทำมาก็สามารถเอาไป slow แล้วก็ฝึกช้าๆตามเล่นตามได้นะครับก็เป็นเพลงที่เน้นสำเนียงสามารถฝึกสำเนียงให้เราสำเนียงดีขึ้นได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ครับผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ